เวลา 18:25 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงรับนายฟรังค์ วัลเทอร์ ชไตน์ไมเออร์ ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และนางเอลเคอร์ บือเดนเบนเดอร์ ภริยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มกราคม 2567 ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระกรัณฑ์ถมตะทองลายดอกพุตานใบเทศ และตลับถมตะทองลายดอกพุตานใบเทศประดับเพชร แก่ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและภริยา และประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพพิมพ์นูนต่ำภาพรัฐสภาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และจากการพอสเลนลวดลายต้นหญ้าและนกไอบิสสีน้ำเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นายฟรังค์ วัลเทอร์ ชไตน์ไมเออร์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีตั้งแต่ปี 2560 ในอดีตเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรองนายกรัฐมนตรีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ประเทศไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมายาวนานนับตั้งแต่ราชอาณาจักรสยามกับอาณาจักรปรัสเซียหรือสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในปัจจุบันได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อปี 2405 โดยทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ทั้งในระดับพระราชวงศ์รัฐบาลและประชาชนที่แน่นแฟ้นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครอบคลุมในทุกสาขา นอกจากการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญแล้วยังมีความร่วมมือด้านการศึกษาสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งถือเป็นเสาหลักที่สำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเยอรมนี เวลา 19:15 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์จุรีวิจิตรวาทการนายกสภาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นำคณะผู้บริหารสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่ขออารัธนา